ตอนที่ 9 เปิดภาพมาที่ราชวังฝันร้าย ชายผมขาวก็กำลังนั่งดูการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งปรมาจารย์ฝันร้ายอยู่ และชายคนหนึ่งที่เพิ่งเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ มันก็ได้ดูถูกคู่ต่อสู้มันว่าเจียหมิงเจ้าเป็นคนที่ไร้ประโยชน์จริงๆ ตำแหน่งในวันนี้ก็ต้องเป็นของข้าเท่านั้น มันก็มีนามว่าซูอยู่นั่นเอง และหลังจากที่ไอซูอยู่พูดเสร็จ มันก็ได้กระโดดไปหาชายผมขาว และมันก็ถามชายผมขาวว่าทำไมท่านถึงไม่ยอมประกาศผลสักทีมีใครที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากกว่าข้าอีกหรอ ชายผมขาวก็ตอบว่าเดี๋ยวก่อน แต่ไอซูอยู่ก็สวนกับชายผมขาวไปว่าเวลาของข้าก็มีค่าเหมือนกันไหนท่านลองบอกเหตุผลมาหน่อยสิ ชายผมขาวก็มีชื่อว่าเซียนะครับ ต่อไปผมก็จะขอเรียกเขาว่าอาจารย์เซียละกัน มีคนที่แข็งแกร่งกว่าเจ้า ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ตำแหน่งนี้ก็ไม่ใช่ของเจ้าอย่างแน่นอน แต่ไอซูอยู่ก็สวนกลับว่าถ้าหากเขามีชีวิตอยู่หรอ ขณะชีวิตของเขายังไม่มั่นคงจะมาสู้กับข้าได้ยังไง แต่ทันใดนั้นเองพระเอกก็ได้ขี่เสือบินมา ตอนที่แล้วที่มีสัตว์วิญญาณบินไปทางพระเอกมันก็เป็นเสือบินที่ไปรับพระเอกนั่นเอง ทุกคนที่ได้เห็นพระเอกพวกเขาก็ต่างสงสัยว่าพระเอกเป็นใครมาจากไหนกัน และไอซูอยู่ที่ได้เห็นพระเอกมันก็ได้ถามอาจารย์เซียว่าคนนี้หรอ อาจารย์เซียก็พยักหน้าตอบ แต่ไอซูอยู่ที่ได้ฟังมันก็ตอบกลับว่าหากท่านไม่อยากมอบตำแหน่งให้ข้าก็บอกมาเลย ไม่จำเป็นต้องทำอะไรตลกแบบนี้ แต่ข้าก็ไม่สนใจหรอกข้าต่อสู้ได้ทุกคน แม้ว่าจะต้องสู้กับคนที่มีกลิ่นโตเหม็นไปโทษก็ตาม มันก็กำลังว่าพระเอกนั่นเอง แต่ก็น่าจะเหม็นจริงนั่นแหละ แต่พระเอกก็สวนกลับมันไปว่าถ้าเป็นการต่อสู้ก็เริ่มได้เลย แต่ไอชูอยู่ก็ตอบกับพระเอกว่าเจ้าเป็นใครเจ้ายังไม่รู้กฎกติกาด้วยซ้ำแต่พระเอกก็บอกมันว่าข้ารู้แต่วิธีการต่อสู้เท่านั้นทำให้ไอชูอยู่ที่ได้ฟังมันก็ได้กระโดดลงไปหาพระเอกและเรียกอสูรฝันร้ายสีน้ำเงินออกมา และมันก็บอกอาจารย์เซียว่าข้าไม่เคยรู้สึกผิดที่จะต่อสู้เช่นนี้มาก่อนข้าอาจจะเผื่อทำร้ายคนของท่านโดยไม่ตั้งใจ แต่อาจารย์เซียก็บอกให้มันเต็มที่ได้เลย ทางด้านของพระเอกเขาก็ได้เรียกหนิงออกมาเช่นกัน แต่ไอซูอยู่ที่เห็นหนิงมันก็ได้ดูถูกหนิงว่าแค่วิญญาณน้ำแข็งระดับ 9 ข้าขอเวลาจัดการแค่3นาทีเท่านั้น และมันก็สั่งให้อสูรฝันร้ายสีน้ำเงินของมันโจมตีใส่หนิง แต่หนิงก็สร้างกำแพงน้ำแข็งป้องกันเอาไว้ได้ แต่ไอชูอยู่ก็สั่งให้อสูรฝันร้ายของมันโจมตีใส่หนิงอีกครั้ง แต่หนิงก็เรียกพายุลมออกมากันไว้ได้อย่างง่ายดาย จากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับหนิงว่าถึงเวลาที่เราต้องโต้กลับแล้ว หนิงก็เลยใช้พายุลมขนาดใหญ่โจมตีใส่อสูรฝันร้ายสีน้ำเงิน แต่อสูรฝันร้ายสีน้ำเงินก็ต้านเอาไว้ได้เช่นกัน และไอซูอยู่ก็พูดขึ้นว่าข้าอยากเห็นพูดน้ำแข็งกลายเป็นน้ำแข็งแห้งจริงๆ และมันก็สั่งให้อสูรฝันร้ายของมันใช้เปลวไฟไปล้อมหนิงเอาไว้ แต่พระเอกก็สั่งให้หนิงระเบิดพลังออกมาทำให้ไฟก็ดับทั้งหมด และหนิงก็ได้เรียกน้ำแข็งจำนวนมากออกมาโจมตีสวนกับอสูรฝันร้ายด้วย แต่ทางด้านของไอซูอยู่มันก็พูดขึ้นว่าเป็นแค่พูดน้ำแข็งขยะคิดจะมาแข่งขันกับอสูรฝันร้ายสีน้ำเงินของข้า และมันก็สั่งให้อสูรฝันร้ายสีน้ำเงินโจมตีสวนกลับใส่หนิงทำให้หนิงก็กระเด็นออกไปนิดหน่อยแต่หนิงก็ไม่ได้เป็นอะไรมากและหนิงก็ได้สวนกลับไปด้วยค่ายกลน้ำแข็งไปล้อมอสูรฝันร้ายเอาไว้อาจารย์เซ่ที่ดูอยู่เขาก็ยิ้มออกมาและพูดขึ้นว่าทักษะนี้ก็เรียกว่ากระจกน้ำแข็งกลับมาที่การแข่งขันหนิงก็ได้ทำมือของเขากลายเป็นน้ำแข็งที่แหลมคมพุ่งเข้าโจมตีใส่อสูรฝันร้ายทำให้อสูรฝันร้ายก็โดนการโจมตีเสียบไปที่กลางอกอย่างจังลงไปกองอยู่กับพื้นทางด้านของไอซูอยู่ที่เห็นแบบนั้นมันก็ได้เรียกอสูรฝันร้ายสีน้ำเงินกลับเข้าไปมันก็บอกว่าเป็นไปได้ยังไงและมันก็เรียกสัตว์วิญญาณของมันอีก2ตัวออกมาแต่สัตว์วิญญาณของมันก็ยังไม่ทันทำอะไรพระเอกก็ได้เรียกโมเยออกมาใช้ไฟแผดเผาพวกมันทำให้พวกมันก็หมดสภาพจนหมดอาจารย์เซียที่เห็นแบบนั้นเขาก็พูดขึ้นว่าซูอยู่เจ้าไม่สามารถเอาชนะคนที่เจ้าก็มองว่าเป็นแมลงได้เจ้าพ่ายแพ้อย่างน่าอายมากกลับมาที่พระเอกเขาก็ได้บอกกับซูอยู่ว่าหากไม่ใช่เพราะกฎเจ้าก็คงตายเป็น10รอบแล้วทำให้ไอซูอยู่ที่ได้ฟังมันก็ได้กลัวและมันก็เดินออกไปในเวลาต่อมาชายคนหนึ่งก็ได้มาถามอาจารย์เซียว่าพระเอกคือใครกันแน่ชายผมขาวก็ตอบกลับว่าเขาคือเจ้าแห่งเกาะนักโทษมันก็ทำให้ทุกคนที่ได้ฟังตกใจเป็นอย่างมากเพราะพระเอกก็ยังมีอายุน้อยมากสามารถพิชิตเกาะนักโทษได้ตัดภาพมาที่ไอซูอยู่ที่ได้พ่ายแพ้มันก็ได้มาฟ้องพ่อของมันแต่พ่อของมันก็สวนกลับมันไปว่าข้าเห็นท่าทางน่าอายของเจ้าทั้งหมดแล้วและข้าก็เตรียมการเอาไว้แล้วด้วยและพ่อของมันก็ได้เรียกชายอีกคนหนึ่งออกมามันก็มีชื่อว่าเทนจีพ่อของไอซูอยู่ก็ได้สั่งให้เทนจีไปจัดการพระเอกนั่นเองกลับมาที่พระเอกเขาก็ได้บอกกับอาจารย์เซียว่าถ้าข้ารอดมาจากเกาะนักโทษได้ท่านบอกว่าจะให้อิสระกับข้าตอนนี้ข้าก็อยากกลับไปหาครอบครัวของข้าก่อนได้ไหมอาจารย์เซียก็บอกว่าได้แต่ไอเทนจีก็ได้ห้ามพระเอกเอาไว้ก่อนและมันก็ขอให้อาจารย์เซียอนุญาตให้มันสู้กับพระเอกและมันก็บอกไปด้วยว่าการต่อสู้ครั้งนี้ก็ไม่เกี่ยวกับการแข่งขันอาจารย์เซียจึงกล่าวอนุญาตมันไปและหลังจากที่อาจารย์เซียอนุญาตไอเทนจีก็ได้บอกกับพระเอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้ก็ไม่มีกฎสามารถทำได้ทุกสิ่งที่ต้องการแต่ข้าก็จะรอให้เจ้าฟื้นตัวก่อนแต่พระเอกก็สวนกลับมันไปว่าไม่จำเป็นต่อสู้ตอนนี้ได้เลยไอเทนจีก็ตอบกลับว่าดีและข้าจะพยายามไม่ให้ถึงแก่ชีวิตของเจ้าและมันก็เรียกอสูรฝันร้ายออกมาถึง2ตัวทางด้านของพระเอกพระเอกก็ได้เรียกหนิงกับปีศาจต้นไม้ออกมาเช่นกันและพระเอกก็สั่งให้หนิงเสริมก่อน้ำแข็งให้กับปีศาจต้นไม้และการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นไอเทนจีก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อนมันก็ได้สั่งให้อสูรฝันร้ายของมันโจมตีใส่ปีศาจต้นไม้พร้อมกันแต่ปีศาจต้นไม้ก็ไม่เป็นอะไร ก็เป็นเพราะการเสริมก่อน้ำแข็งของหนิงนั่นเองแต่ไอเทนจีที่เห็นแบบนั้นมันก็สั่งให้อสูรฝันร้ายพุ่งเข้าโจมตีใส่ปีศาจต้นไม้อีกครั้งแต่ปีศาจต้นไม้ก็ใช้เถาวัลย์ไปรัดพวกมันเอาไว้ได้แต่พวกมันก็สามารถหลุดออกไปได้เช่นกันปีศาจต้นไม้ที่เห็นแบบนั้นก็ใช้เถาวัลย์โจมตีใส่พวกมันอีกครั้งแต่พวกมันก็สามารถหลบได้เหมือนเดิมจากนั้นไอเทนจีก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายสั่งให้อสูรฝันร้ายโจมตีไปที่พระเอกแต่พระเอกก็หลบได้และเขาก็สั่งให้หนิงใช้ดาบจำนวนมากโจมตีสวนกลับใส่พวกมันแต่พวกมันก็สามารถหลบได้เช่นเคยกลับมาที่อาจารย์เซียองค์หญิงลู่เสียก็ได้ลงมาดูการต่อสู้ของพระเอกกับเทนจีอาจารย์เซียก็ได้ถามกับองค์หญิงว่าคิดว่าใครจะชนะองค์หญิงก็ตอบกลับว่าต้องเป็นผู้พิทักษ์ของข้าอยู่แล้วนางก็หมายถึงพระเอกนั่นเองกลับมาที่การแข่งขันพระเอกก็ได้เรียกปีศาจต้นไม้กลับเข้าไปและเขาก็ได้เรียกโมเย่ออกมาทางด้านของไอเทนจีที่เห็นแบบนั้นมันก็ได้เรียกอสูรฝันร้ายอีกตัวออกมาเช่นกันตอนนี้มันก็มีอสูรฝันร้ายถึง3ตัวแล้วแต่พระเอกก็ไม่ได้เกรงกลัวมันสักนิดและเขาก็ได้ลองใช้ลูมันตาเลือดที่เพิ่งได้มาจากก่อนนักโทษเสริมพลังให้โมเย่และสั่งให้โมเย่พุ่งเข้าโจมตีใส่พวกอสูรฝันร้ายองค์หญิงที่ดูอยู่นางก็ได้ถามอาจารย์เซียว่าซูมูใช้ไฟระดับ3หรออาจารย์เซียก็ตอบกลับว่าดูเหมือนว่าเขาก็จะเสียสติไปแล้วกลับมาที่การต่อสู้โมเย่ก็ได้สู้อยู่ในวงล้อมของอสูรฝันร้ายแต่มันก็สามารถโจมตีพวกอสูรฝันร้ายได้อย่างต่อเนื่องและมันก็โจมตีใส่อสูรฝันร้ายตัวหนึ่งตกลงไปในเหวลึกทำให้ตอนนี้ก็เหลืออสูรฝันร้ายแค่2ตัวแต่ทันใดนั้นเองอสูรฝันร้ายที่เหลือ2ตัวก็ได้โจมตีสวนกลับใส่โมเย่แต่หนิงก็ใช้กำแพงน้ำแข็งมาช่วยเอาไว้ได้และโมเย่ก็พุ่งเข้าโจมตีใส่พวกอสูรฝันร้ายอีกครั้งทำให้อสูรฝันร้ายก็ถูกจัดการไปอีกตัวหนึ่งและจากนั้นพระเอกก็สั่งให้โมเย่เปลี่ยนเป้าหมายโจมตีไปที่เทนจีทำให้เทนจีก็โดนการโจมตีอย่างจังและพระเอกก็ใช้โอกาสนั้นสั่งให้หนิงโจมตีอีกครั้งแต่เทนจีก็เรียกอสูรฝันร้ายที่เหลืออีกตัวมาป้องกันไว้ได้แต่ทันใดนั้นเองอสูรฝันร้ายที่ตกลงไปในเหวมันก็ได้ปีนกลับขึ้นมาและมันก็โจมตีใส่พระเอกอย่างรวดเร็วแต่หนิงก็มารับการโจมตีแทนพระเอกทำให้นางก็ถึงกับกระเด็นออกไปแต่หนิงก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้และมันก็ใช้ดาบน้ำแข็งไปเสียบที่หัวของอสูรฝันร้ายทำให้มันก็ถูกจัดการจริงๆแล้วในครั้งนี้กลับมาที่ไอเทนจีมันก็ได้ถูกโมเย่โจมตีอย่างต่อเนื่องแต่มันก็ใช้อสูรฝันร้ายที่เหลือตัวหนึ่งป้องกันเอาไว้และระหว่างนั้นมันก็ได้คิดแผนที่จะเอาชนะพระเอกก็คือการใช้อสูรฝันร้ายโจมตีโดยตรงและมันก็สั่งให้อสูรฝันร้ายพุ่งเข้าโจมตีใส่พระเอกโดยตรงแต่พระเอกก็ชิลมากเขาก็ได้เก็บหนิงกลับเข้าไปแล้วแบมือรอรับการโจมตีของอสูรฝันร้ายอาจารย์เซี่ยที่ดูอยู่เขาก็พูดขึ้นว่า อสูรฝันร้ายของเทนจีต้องตายอย่างแน่นอนกลับมาที่พระเอกระหว่างที่อสูรฝันร้ายจะเข้าไปโจมตีถึงตัวเขานั่นเองเขาก็ได้สั่งให้อสูรฝันร้ายสีขาวกลืนกินอสูรฝันร้ายสีน้ำเงินเข้าไปในร่างกายของเขาทำให้ทุกคนที่ดูอยู่ต่างก็ตกใจเป็นอย่างมากจากนั้นพระเอกก็กระโดดไปหาเทนจีและโมเยก็กำลังจะไปจัดการเทนจีแต่องค์หญิงก็ได้ห้ามเอาไว้พระเอกจึงบอกให้โมเยหยุดและเขาก็เก็บโมเยกลับเข้าไปจากนั้นชายคนหนึ่งก็ได้ประกาศว่าพระเอกก็ได้รับตำแหน่งปรมาจารย์ฝันร้ายและชายผมขาวก็ได้บอกอีกด้วยว่าและเจ้าก็จะได้ทำหน้าที่ผู้คุ้มกันขององค์หญิงแต่รายละเอียดเราจะคุยกันในภายหลังและชายผมขาวก็ได้สั่งให้แม่นางเฟิงพาพระเอกไปอาบน้ำก่อนต่อมาแม่นางเฟิงก็ได้พาพระเอกมาส่งที่ห้องและนางก็ได้เล่าให้พระเอกฟังเกี่ยวกับที่นี่ราชวังฝันร้ายก็ถูกแบ่งออกเป็นวังชั้นนอกและวังชั้นในท่านมีตัวตนเป็นปรมาจารย์ฝันร้ายที่อาศัยของท่านก็เป็นวังชั้นนอกเท่านั้นต่อมาพวกพระเอกก็ได้มาถึงห้องพักแล้วแม่นางเฟิงก็ได้บอกพระเอกอีกว่าห้องนี้ก็เป็นห้องระดับ7พระเอกก็ถามนางว่าหมายถึงอะไรนางก็เลยบอกว่าในวังนี้ก็แบ่งออกเป็น10ระดับระดับ10ก็คือระดับสูงสุดและหลังจากที่นางอธิบายเสร็จนางก็บอกว่ามีสาวใช้รออยู่ในห้องน้ำหากท่านอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเจอกันที่ห้องนั่งเล่นและนางก็เดินออกไปสาวใช้คนหนึ่งก็เป็นแม่นางถิงอยู่นั่นเองต่อมาพระเอกก็ทำการแช่น้ำและเขาก็ถามกับแม่นางถิงอยู่ว่าที่นี่ห่างจากหลัวอยู่แค่ไหนแม่นางถิงอยู่ก็บอกว่าหากใช้ม้าปีศาจก็จะถึงภายใน1เดือนพระเอกที่ได้ฟังเขาก็ขอบคุณนางและสั่งให้นางออกไปได้ในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้มาเข้าเฝ้าองค์หญิงที่ห้องโถงองค์หญิงก็ได้กล่าวชมพระเอกที่พระเอกก็สามารถเอาชีวิตรอดบนเกาะนักโทษได้ทั้งที่มีอสูรฝันร้ายอยู่ในร่างกายและนางก็ได้มอบชุดเกราะระดับ6เพื่อเป็นรางวัลให้กับพระเอกและนางก็บอกพระเอกอีกด้วยว่าข้าหวังว่าเจ้าก็จะสามารถกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงจากนั้นอาจารย์เซียก็ได้บอกให้พระเอกรีบขอบคุณเจ้าหญิงและบอกพระเอกด้วยว่านับจากนี้เป็นต้นไปเจ้าก็จะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงของเจ้าหญิงแต่องค์หญิงก็พูดต่อว่ายังไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ข้าได้ยินว่าเจ้าอยากกลับบ้านกลับไปจัดการเรื่องที่บ้านของเจ้าก่อนเดี๋ยวเรื่องนี้เราค่อยคุยกันทีหลังเมื่อเราเจอกันอีกครั้งและชายผมขาวก็พูดต่อว่าหากเจ้าขาดส่วนกำลังคนข้าจะส่งคนไปช่วยเจ้าเองพระเอกก็พยักหน้าและเขาก็เดินออกไปเช้าวันต่อมาพระเอกกับแม่นางถินอยู่ก็ได้มุ่งหน้ากลับบ้านแม่นางถินอยู่ก็ได้ถามกับพระเอกว่าท่านเพิ่งมีชื่อเสียงในพระราชวังฝันร้ายทำไมท่านถึงรีบออกไปเร็วขนาดนี้พระเอกก็ตอบกลับว่ารอให้ที่นี่เป็นบ้านของข้าก่อนข้าจะพาครอบครัวของข้ามาทีละคนจบตอนที่9